ยูนิสันรีเสิร์ชผลิตภัณฑ์ high-end จากอิตาลี โดยวันพัฒน์ห้าเก้า เพื่อคุณภาพที่สมจริงที่สุดของระบบไฮไฟ ท่านผู้ชมที่เคารพครับได้เห็น background ด้านหลังก็ยังคงพอจำกันได้นะครับที่บริษัทวันพัฒน์ห้าเก้าถามว่าทำไมผมมาที่นี่บ่อยนักก็ไม่บ่อยนะครับแต่ว่าก็ก็เรียกว่ามีสินค้าดีๆที่อยากจะมาแนะนำและเรื่องหนึ่งในวันนี้ที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นสินค้าซึ่งดูเหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงแต่จริงๆแล้วเกี่ยวมากนะครับนั่นคือ STROMTANK นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมให้คุณวันพัฒน์อรุณเจริญยิ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจิตครับ
มาอธิบายดีกว่าครับคุณวันพัฒน์ครับไอตัวแท้งใหญ่ๆนี่มันคืออะไรนี่นี่ขนาดตัวตัวน้องๆนะฮะตัวน้องๆหนักหกสิบหกสิบโลแล้วนะครับอ่า
ครับ ครับ นี่ก็ถือเป็น STROMTANK ถือเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ
ของวงการเครื่องเสียงซึ่งบริษัทวันพัฒน์ห้าสิบเก้าได้รับแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่าย
อืมครับผม
นะครับในประเทศไทยผมเองเนี่ยศึกษาตัว STROMTANK มานานแล้วกว่าจะได้เป็นตัวแทนเราก็ขอก็ไปนานเหมือนกันกว่าจะได้เดิมเนี่ยผมทำ
อืม ครับ
Pro Power อยู่
อ๋อครับ
คือระบบไฟเนี่ยผมถือเป็นเรื่องสำคัญของวงการเครื่องเสียงนักเล่นเครื่องเสียงทุกคนเนี่ยลงทุนกับสายไปเยอะนะครับบางคนซื้อสายทีหลักล้าน
อืม อืม ครับ
นะครับหลักแสนแต่เรายังไม่ได้แก้ที่ต้นทาง
คือต้นเหตุจริงๆต้นเหตุปัจจัยคือไฟที่เข้ามานี่แหละที่เราเราละเลยมันมาตลอดอืม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเราคิดว่าเปลี่ยนสายแล้วแน่นอนคุณเปลี่ยนสายคุณเปลี่ยน character
อืม ครับ
ของสายแต่ละแบรนด์ก็มี character ของมันอยู่
ใช่ใช่
แต่คุณหารู้ไหมว่าต้นทางของคุณเนี่ยระบบไฟที่มันมีทั้งขยะนะครับมันมีทั้ง
อืม
distortion ต่างๆเยอะแยะไปหมด
การกวนของ อาร์ เอฟ อะไรต่อมีอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปใช้วิธีใช้เครื่องกรองไปตัดมันมากๆเข้าบางที
ใช่
audio มันก็หายไปด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับอืม
พวก line conditioner ก็ช่วยแต่คุณก็คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกนิดหน่อยว่าเสียงมันโอเคตัดน้อยตัดอะไรไปแต่ว่าจริงๆหลักของมันเนี่ย
อืม อืม
character ของเสียงของ amp ที่คุณซื้อหรือเครื่องต่างๆที่คุณซื้อมาเนี่ยเราไม่ควรไปเปลี่ยน character เขา
ใช่
นะครับเราเพียงแต่ว่าทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด
อืม
นะครับมันถ่ายทอดประสิทธิภาพให้เราได้มากที่สุด
ก็เหมือนอย่างนี้ไหมคุณวันพัฒน์มันเหมือนกับว่าเราจะทำไงเราจะถึงจะเอาเครื่องเสียงของเราไปใช้ในที่ซึ่งมันคลีนสะอาด
ครับครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าเราไปแต่งมันแต่ว่า
ใช่
ทำยังไงถึงไฟที่มาถึงตัวเครื่องเสียงนั้นจะคลีนที่สุดเออเนี่ยก็อาจจะ
ผมเองตอนแรกที่ผมคิดก็สมัยที่ เซกิเยตอนนั้นเขาทำ Pro Power อยู่นะครับเขาก็ส่ง
อ๋อครับ
อีเมลมาหาผมว่าเอ้ยถ้าเราทำเครื่องเสียง high-end อยู่ทำไมเราไม่เอาพวกนี้มาจำหน่าย
อ่า
ผมก็เริ่มจาก Pro Power Pro Power เอาเข้ามาตอนนั้นเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นของใหม่
ครับ ครับ
ยังคิดว่าเอ๊ะนักเล่นเมืองไทยจะเล่นกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะว่า
จะรู้จักไหมเออจะเล่นไหม
concept เองเนี่ยพวกของ Regenerator เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจ
ครับ
เพราะเขาใช้แบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
การที่เราลดไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเหลือ สิบสอง โวลต์โดยผ่านแบตเตอรี่เนี่ย
อืม
ค่า distortion ต่างๆ หรือขยะต่างๆ มันจะถูกกระจัดออก
ครับ
แล้วก็ convert กลับมาเป็นตัวไฟ
อืม
เอ ซี
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราเอา Pro Power เข้ามาก็มีนักเล่นหลายคนนะครับที่ซื้อไปแล้วก็ จนบัดนี้เนี่ยเวลานี้เนี่ยเราขายไปจำนวนเยอะมากสำหรับ Pro Power นะครับ
อืม
ผมก็ถือว่าทุกคน happy กับ Pro Power จนในที่สุดมีอยู่วันหนึ่งครับ ลูกค้าท่านหนึ่ง ท่านก็ถามว่ามันไม่มีตัวแพงกว่านี้เหรอ มันหน้าตา
<laughs> อยากจะเล่นให้มันดีที่สุดไปเลยอืม
ใช่มันมันอยากจะได้ ของที่มันดูเป็น high-end หน่อย
ครับอืม
ผมเองก็พยายามหานะครับว่าเออมันมี ตัวไหนที่น่าสนใจจนกระทั่งเราไปเจอที่งานมิวนิกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ก็ก็มีนักมีนักวิจารณ์นะครับท่านหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อ่าพูดถึงอืม
ท่านพูดถึงแล้วก็ท่านก็ถามผมว่าทำไมไม่เอามาเพราะเอิญไป
ไม่ลองดูตัวนี้ล่ะอืม
ครับก็ไปเจอกันที่งานฮ่องกง
อ๋อครับ
นะครับท่านก็แนะนำผมว่าเออทำไมไม่เอาตัวนี้เข้ามาขาย ผมก็เลยติดต่อไปที่ทางเยอรมัน
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเยอรมันนะครับอืม
นะครับ ครับ Stromtank เป็นของเยอรมันที่ต้องทึ่งในเรื่องของคนออกแบบ
อืม
คือผมเองตอนแรกก็ไม่คิดว่าโอ้ของมันราคาค่อนข้างสูงเพราะตัวมันเป็นล้าน
อืม
นะครับรุ่น top นี่ล้านกว่าบาทนะครับรุ่นรองก็เล็กสุดก็เจ็ดแสนกว่า
ครับ ครับ
นะครับเราก็คิดว่ามันหนักเหมือนกันนะครับแต่เรามาดูคนออกแบบแล้วโอ้ทำไมมันถึงแพง
อืม
คนที่ออกแบบคือเมเรสกี้
ครับ
คนที่ออกแบบ เอ็ม บี แอล นะครับ
อ๋อคนที่ออกแบบตัวเอ่อ
ลำโพง เอ็ม บี แอลนะครับครับ
เอ็มบี แอลครับอืม
เครื่อง เอ็ม บี แอล ระดับ super high-end
เป็นก็เรียกว่าเป็นระดับซูเปอร์แล้วนะฮะอืม
ใช่ครับ เขาหันมาทำตัว Stromtank เพราะว่า เขาทำเครื่องดียังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าไฟไม่ดี
มันก็ไปเสร็จที่ต้นทางอยู่ดีอืม
ถูกต้องเขาเขาก็คิดว่าถ้ามันจะ perfect สมบูรณ์แบบที่สุด มันก็ต้องหาระบบไฟที่สมบูรณ์จริงๆ
อืม
เขาก็เลยคิดว่า เออ เขาก็ออกมาทำตัว Stromtank
ครับ
นะครับ ซึ่ง concept ของเขาเนี่ยผมก็ก็ยอมรับเพราะว่าเขาใช้แบตเตอรี่ที่ ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตซึ่งเหมือนแบตเตอรี่ที่เราใช้ในรถยนต์ไฮบริด
อ๋อครับครับ
นะครับอย่างรุ่นใหญ่เขาเนี่ยแบตเขาอยู่ได้ถึง แปด ชั่วโมง
ครับ
นะครับ ซึ่งเวลาไฟคุณดับเนี่ย
ก็ยังเล่นเครื่องเสียงอยู่ได้นะครับ
มัน ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่นักเล่นที่ซื้อผมไปตอนนี้เนี่ย พยายามบอกกับผมว่าให้บอกลูกค้าทุกคนว่านี่คือสิ่งที่ป้องกันเครื่องเสียงแพงๆของคุณ
อืม
นะไฟ surge นะครับไฟกระชากเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะ protect ได้อย่างดี
คือครบเครื่องเลยอืม
ครบเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช้อย่างที่ผมเรียน concept จะเป็น regen เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามีโหมดให้สองเล่นสองโหมดนะครับ
ครับ
คือโหมด off grid off grid จะเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ฮะ
เเล่นหมายถึงว่าเราเล่นไปชาร์จไป นะครับ
อ๋อก็คือให้ไฟเข้าด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยแล้วเราก็เล่นไปด้วยอืม
ใช่ครับผ่านกระบวนการแต่ว่านักเล่นที่เล็งผลเลิศเนี่ยต้องการที่ไฟจากแบตโดยตรง
น้ำกลั่นจริงๆอ่า
เขาจะเล่นโหมด off grid ก็คือเหมือนไม่ผ่านระบบไฟฟ้านะครับก็จะเป็นสีเขียวนี้
ก็คือจะเป็นสีเขียวนี่อ่าครับ
ซึ่งเขาจะมีเลเวลระดับไฟที่เขาชาร์จ ถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ยมันจะขึ้น สิบ
อืม
พอเราใช้ไปมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
มัน จะลดลงไปเรื่อยๆให้เราเห็น
จะเหลือจุดเดียวเนี่ยนะครับมันจะ auto recharge
ถ้าเมื่อไหร่เหลือจุดเดียวเนี่ยจะ auto recharge เลยอืม
auto recharge มันจะ recharge ขึ้นมาใหม่เองแล้วพอคุณเล่นเต็มเสร็จคุณก็จะเล่นโหมด
ครับ ฮะ
off grid หรือไฮบริดก็ได้แล้วแต่
ครับ แหมท่านผู้ชม <laughs> คนที่มีเครื่องเสียงหลายสิบล้านนี่เยอะมากนะในบ้านเราเนี่ย
ครับ
บางทีลืมนึกไปว่าเอ่อเสียงที่ได้เนี่ยมันได้ครบสิบล้านยัง
คือตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยนะ
เออ นะครับตัวนี้นี่นี่เป็นตัวต้นทางเลยนะครับ
ครับอย่างอย่างหนึ่งอยากที่จะเรียนก็คือว่าบางคนคิดว่าโอ้ใช้เงินขนาดนี้มันคุ้มไหมแบตเตอรี่ของมันเนี่ยอยู่ได้ถึง ยี่สิบ ปี
ครับ
และ ยี่สิบ ปีนี้ไม่ใช่ว่ามันเสียเลยนะครับ
ครับ
มันสามารถที่จะ คุณภาพของมันมันอาจจะลดลงมาเหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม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 ครับ
เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณก็ยังใช้ไปได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งเนี่ยคุณใช้ได้ long run เลยนะครับได้นานมาก
ผมต้องบอกว่าลืมญาติอืมนานมากอืม
ใช่ยี่สิบปีนี้คุณใช้ไปนะครับ คุณไม่ต้องกลัวกับอันนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น
อืม ครับ
ประสิทธิภาพของเครื่องคุณถ่ายทอดได้เต็มที่
อืม
output แรงดันไฟคงที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ระบบเสียงที่แทนที่คุณจะเอาลงเอาเงินไปลงทุนกับสาย คุณซื้อตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ทุกอย่างคุณจะทำให้เสียงทุกอย่างออกมา perfect มากขึ้น
อืม
นะครับ คุณจะเห็นประสิทธิภาพของเครื่องคุณได้ออกมาได้อย่างเต็มที่
อืม ครับ
นี่คือ STROMTANK
ครับท่านผู้ชมคือเรื่องของต้นทางเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าเรา เราละเลยกันค่อนข้างจะมากเพราะว่าเรามัวแต่ไปเพ่งเล็งอยู่ที่ตัวเครื่องอยู่ที่ตัวลำโพงซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายแล้วที่เราฟังกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับแต่ถ้าในแง่ของเครื่องเสียงที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ต้องการไฟที่ดี
ครับ
จากตัวการป้อนไฟเข้ามาด้วยเพราะว่าโรงงานผู้ผลิตเครื่องเสียงระดับ high-end ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขามีระบบไฟเขา protect อย่างดีเขาเวลาที่เขาดีไซน์มาเนี่ยมันค่อนข้างจะ complete มากดีมากๆแต่พอมาอยู่ในบ้านเราปุ๊บเนี่ยนะไฟกวนอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
หลายๆอย่างที่เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นปัญหาแล้วพอเราเราไปแก้ในจุดปลายทางแล้วเนี่ยนะครับอย่างเช่นไปใส่พวก ลายไฟที่มันมันตัดนู่นตัดนี่บางทีมันด้าน audio มันก็จะหายไปด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือไปเริ่มที่ต้นทางคือเหมือนผมอยากจะพูดว่าตัว STROMTANK นี่มันก็เหมือนกับโรงงานไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
พิเศษสำหรับคนเล่นเครื่องเสียง
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะนะครับครับ
ถูกต้องครับคุณไม่ต้องไปเดินไฟใหม่ คุณไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
นะครับสำหรับตัวนี้ความยุ่งยากไม่มี
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยหลังจากที่ผมขายมาได้ประมาณปีเศษๆเนี่ยนะครับ เเราก็พยายามบอกเขาว่าไอ้รุ่นที่เขามีอยู่เวลานี้เป็นรุ่น เอส ห้าพัน
อืม
ยิ่งมาล่าสุดนี่คือ เอส ห้าพัน เอช พี ตัวตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับ
อ่า
ราคาก็จะอยู่ประมาณสักล้านเจ็ดห้า
ครับ
เราพยายามที่จะหารุ่นที่มันพอเล่นได้ <laughs> นะครับ ขณะนี้เนี่ยเขาออกตัวใหม่มาให้ผมแล้ว
อ่า
และของมาถึงแล้วนะครับตัว
ครับ
เอส พัน
เป็น S พัน
เอส พัน ตัวนี้สำหรับ system ที่ไม่ใหญ่นัก
ครับ
นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก สี่แสนเนี่ยนะครับ
โอ้ครับ
ครับก็ก็จะจะถูกลงมาเยอะนะครับ
ครับ
แต่ผมว่าอายุงานของแบตเตอรี่และการใช้งานเนี่ยมันจะใช้ได้ยาวนาน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะคุ้มกับการที่คุณเอาเงินไปซื้อสายเส้นเนี่ยเจ็ดแปดหมื่น
อืม
นะครับแล้ว
ซื้อหลายๆเส้นก็สี่ห้าแสนเหมือนกันนะอืม
ใช่ครับราคามันก็รวมๆกันแล้วก็เท่ากับตัว STROMTANK ตัวหนึ่งแต่อย่างที่สำคัญสินค้าเยอรมันผมเชื่อมั่นเขา
ครับฮะ อืม
ในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของคุณภาพความคงทนต่างๆ
ครับ
อย่างที่เขาบอกครับไม่ต้องรอจนถึงเที่ยงคืนก็ฟังเพลง
<laughs> ตอนนี้ฟังได้ทุกเวลาทุกทุกเวลานะครับ
<laughs> นี่คือสำ ใช่ครับใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ส่วนหนึ่งนะครับที่ทางวันพัฒน์ห้าเก้านำเสนอท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เล่นเครื่องเสียงระดับ high-end แล้วเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเรามาเริ่มกันจากต้นทางก่อนดีไหมแล้วก็ค่อยเดินทางไปแล้วท่านก็จะเห็นว่าชุดเครื่องเสียงของท่านนั้นมันดีกว่าที่คาดคิดอีกเยอะนะครับท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจะเรียนว่าแวะมาสนทนาพูดคุยหรือแวะมาชมสินค้าที่วันพัฒน์ห้าเก้าก็ได้นะครับซึ่งที่อยู่ก็จะขึ้นณตรงนี้นะครับหรือมีอะไรที่อยากจะโทรสอบถามแล้วก็มีเบอร์ให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าในช่วงของงานเดือนตุลาคมซึ่งทางวันพัฒน์ห้าเก้าก็คงจะนำสินค้าเหล่านี้ไปออกงานด้วยท่านก็สามารถไปพิสูจน์ในงานได้นะครับว่าไฟในงานที่ว่าแย่ๆนั้นเจอตัว STROMTANK แล้วเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณวันพัฒน์มากนะครับ
ครับผมเช่นกันครับขอบคุณครับคุณวิจิตรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ